สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการ คำสอนในพุทธศาสนานะครับ อย่าให้อคติ บดบังปัญญานะครับที่ทำให้จิตเนี่ยรู้ตามความเป็นจริงนะทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ ก็ยุคสมัยนี้ต้องบอกว่านะคนนะในยุคสมัยนี้นะก็ประสบนะพบอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายนะครับในวิกฤตรอบด้านนะทั้งทางด้านสาธารณสุขนะวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตทางการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็มีความเครียดนะความวิตกกังวล นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยนะก็อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจนะถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นที่มองเห็นอยู่นะครับ ก็สำคัญนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะสำหรับบางท่านเนี่ยนะที่ดูเหมือนว่าโชคนะยังดีอยู่นะยังเข้ามาอยู่ จนทำให้หลายคนเนี่ยก็มีความโลภนะครับในการกอบโกยเงินทองบังตานั่นเองนะเพราะฉะนั้นอคตินะที่จะบดบังปัญญาที่ทำให้จิตรู้ตามความเป็นจริงเนี่ยทั้งทางโลกและทางธรรมก็มีอยู่ประมาณ 3-4 ประการตามที่เราทราบกันนะคือความโลภนะครับ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นเยอะๆนะครับแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้นะก็จะเกิดความโกรธนะความไม่พอใจนะครับความขัดเคืองใจนะและหลายครั้งหลายหนก็จะนำไปสู่ลักษณะเขาเรียกว่าจิตตกนะจิตหดหู่นะจิตเศร้าหมองนะครับรู้สึกว่ามันไม่ได้ดังใจนะชีวิตมันไม่เป็นไปแล้วดังใจนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอคติทั้งหลายเหล่านี้นะครับความโลภนะอยากรวยอยากได้เงินทองเยอะๆนะความโกรธนะครับรวมถึงความหลง คราวนี้ความหลงคืออะไรนะคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะความหลงก็คือความเพลิน เช่นเราเพลินในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะเช่นเพลินในรสอาหาร นะพอเห็นอาหารแล้วก็น้ำลายสออยากกินบางทียังไม่ใช่เวลากินก็รู้สึกว่าอยากกินเพลิน นะหลงในรสชาตินะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะชอบนวดนะชอบสบายนะหรือว่าหลงแสงสีเสียงนี่เป็นต้นนะครับนะนักท่องเที่ยวยามราตรีอย่างเงี้ยหลงแสงสีเสียง นะถ้าไม่ได้อยู่ในแสงสีเสียงจิตมันรู้สึกมันไม่มีความสุขไม่มีความสนุกสนาน ไม่มีความเบิกบาน นะลักษณะแบบนี้ก็เรียกความหลง หรือว่าจะเป็นหลงไหลกับธรรมชาติก็เป็นไปได้นะ หลงไหลบรรยากาศดีๆนะครับอากาศเย็นสบายนะครับ หลงไหลในภาพวิวทิวทัศน์อย่างเงี้ย นะหลงไหลในภาพต่างๆนะที่เป็นธรรมชาตินะครับหลายคนก็ชอบท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับเพราะว่ามันน่าหลงไหลนั่นเองลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าหลง หลงก็คือความเพลินนะเพลินจนเราไม่ได้ดูจิตใจตัวเองอะนะว่ามันตกอยู่ภายใต้ความไม่รู้ความหลงไปแล้วนะหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หลงไหลในธรรมชาติ นะครับความเพลินในธรรมชาตินะครับเสียงธรรมชาติกลิ่นหอมจากธรรมชาติ พืชพันธุ์นานา นะหรือว่าหลงไหลในความรัก ระหว่างเพศนะครับชายหญิงอย่างเงี้ย นะความรักความน่าหลงไหลนะครับทำให้ เขาเรียกว่ามันบดบังปัญญานะแทนที่ว่าเราจะดูจิตดูใจนะเห็นมันในช่วงที่มันมีความหลงเพลินต่างๆมันก็จะหลงไหลเข้าไป นะในความรักระหว่างชายหญิง นะครับหรือว่าหลงไหลในเรื่องของการท่องเที่ยวก็เป็นไปได้นะ หลายคนก็ชอบท่องเที่ยวนี่แหละเพราะว่าไปเจอสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะก็ติดเที่ยว ถึงแม้จะไม่ใช่เที่ยวยามกลางค่ำกลางคืนนะครับเที่ยวราตรีเนี่ยแต่ก็เป็นเที่ยวธรรมชาติก็เป็นความหลงไหลแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าให้อคติเหล่านี้มันบดบังปัญญาที่ทำให้จิตรู้ตามความเป็นจริงทั้งทางโลกและทางธรรม ก็คือบางคนนี่แหละครับนะโลภโกรธหลงนี่แหละ นะมันก็เข้าสู่โหมดของการ กินใช้เที่ยวบริโภคที่มากเกินไป นะเขาเรียกว่าปัญญาทางโลกก็ไม่มีปัญญาทางธรรมก็ไม่มียิ่งไม่ บอกให้ไปเจริญสติภาวนาสวดมนต์ไหว้พระไม่เอาเลย นะเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่ตรงกันข้ามนะหลายคนรู้สึก นะหรือว่ามีลักษณะของความเบื่อหน่ายเห็นไหมลักษณะนี้ก็เป็นความหลงประเภทหนึ่ง นอกจากจะหลงแสงสีเสียงแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าหลงรู้สึกว่าชีวิตน่าเบื่อเบื่อหน่าย เซ็งนะครับบางทีก็รู้สึกว่าง่วงเหงาหาวนอนเบื่อในการทำการงาน นะเบื่อโลกอะไรประมาณนี้นะครับ นะหรือว่าบางคนก็ จะกลายเป็นว่าความ กลัวก็มีก็เป็นความหลงประเภทหนึ่งนะกลัวนู่นนี่นั่นน่ะนะเห็นอะไรก็ตกอกตกใจกลัว นะกลัวผีกลัวสิ่งลี้ลับเร้นลับอย่างเงี้ยนะหรือว่ากลัวภัยอะไรต่างๆอ่ะไอ้ความกลัว นะหรือว่าความวิตกกังวลความเครียด นะครับความไม่สมหวังทั้งหลายอ่ะเพราะฉะนั้นอคติเหล่านี้นะครับก็เรียกว่านะรักโลภโกรธหลงกลัวเนี่ยนะอคติเหล่านี้นะครับอย่าให้มันมีเพราะมันจะบดบังปัญญาที่ทำให้จิตใจเราเนี่ยรู้ตามความเป็นจริงทั้งทางโลกและทางธรรมถ้าโลภมากๆเนี่ยนะทางโลกนี่ก็ล้มเหลวได้โกรธมากๆก็ทำให้ทางโลกล้มเหลวได้หลงมากๆก็ทำให้ทางโลกล้มเหลวได้เช่นเดียวกัน นะโลภโกรธหลงก็ทำให้เราไม่เจริญสติภาวนาไม่สวดมนต์ไหว้พระ นะไม่ ทำทานนะรักษาศีลเจริญสติภาวนา หรือแม้แต่บางคนนะครับนะเจริญสติภาวนาก็ไปติดในสมาธิหลงในสมาธิเหมือนกันหลงความสงบ ก็ไม่ยอมออกทางปัญญาไม่เจริญวิปัสสนา คือเอาสมาธิอย่างเดียวเพราะคิดว่าสมาธินี่เป็นความดับทุกข์แล้วก็หลงเพลินในสมาธิก็มีนะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญคือว่านะคนเราจะละนะความหลงไม่ง่ายนะครับพระโสดาบันก็ยังไม่สามารถละความหลงได้ พระโสดาบันนะเพียงแต่ว่ามีศีลห้าบริบูรณ์นะครับก็ยังมี รักโลภโกรธหลงอยู่นะเพียงแต่ว่าไม่ผิดศีลห้านะซึ่งต่างจากปุถุชน ปุถุชนเนี่ยจะผิดศีลห้านะครับนะเพื่อจะได้ทรัพย์สินเงินทองมากินใช้บริโภคเที่ยวเล่น นะครับนะมีความโกรธที่สามารถจะฆ่าคนทำร้ายคนได้นะมีความหลงที่พร้อมจะจมลงไปนะด้วยทุกวิถีทางของการผิดศีลห้าเพื่อได้ทรัพย์สินเงินทองมานะแต่ว่าถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยนะถึงแม้ยังมีรักโลภโกรธหลงนะครับแต่ว่า มีศีลห้าเป็นปกติ ก็จะหาทรัพย์โดยการไม่ผิดศีลห้านั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ